แกก็ใช้โอกาสนี้เอาผ้าเช็ดหน้าไปคืนพี่เรนสิ แกจะได้มีเรื่องคุยกับเขา
<laughs> ไก่แค่ช็อต Post-it แบบ ข้างหลังแค่นั้นเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ใดๆพอใช้จริงเนี่ยได้ใช้จริงๆเลยเนี่ยเห็นไหม คือแบบ รู้สึกว่าอบอุ่นมันมีพี่เรนคอยซับน้ำตา สวัสดีครับพบกับ Overload คนอย่างล้น วันนี้เราจะมา unbox ของกันซึ่งแบบว่าตื่นเต้นมาก และเดี๋ยวเราหลังจาก unbox เสร็จก็จะไป react ต่อเลย นี่ได้มาแล้ว เป็นกล่องจาก GMM Thai Hub เดี๋ยวเราจะมาเปิดจากคลิปนี้แล้วกัน มาเรามาเปิดกันน้ำหนักเบามาก มันคือสิ่งนี้ทุกคนบอกเลยว่า ตอนเราเห็นแล้วตื่นเต้นมากว่าเฮ้ยเขาขายจริงหรออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็น กระดาษ ใบคำสั่งซื้อดาดาดา น้ำหนักเบามากทุกคนแล้วอุ๊ยเอ้า ต้องเปิดตรงนี้ เฮ้ย นี่ โอ้ my god เฮ้ย เขาแพคเกจจิ้งคือแบบว่า อ๋อแฟนคลับคุณพี่เรนจะต้องปลาบปลื้มแฟนคลับพี่เรนจะต้องปลาบปลื้มสิ่งนี้ คือแบบว่าห่อมาอย่างดี แน่นหนามากประดุจดั่งมันจะหกแตกอะไรเงี้ยตกแตกมันจะแบบว่าหนักมันเบามากแล้วมันเป็นแบบนี้ทุกคน ถ้าใครได้ดูตอนที่6อ่ะจะเห็นว่านางก็เอาผ้าเช็ดหน้ามาให้
นี่เราจะเอาภาชนะมาคืนอะ
โอ้ยเรน ความพิเศษคือมันอยู่ตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะนะ เราจะค่อยๆแกะนะ โอ้ย แกะจากตรงนี้แล้วกัน มา ทุกคน บอกเลยว่าขอบคุณรุ่นพี่เรนที่ให้ภาชนะเรานะคะ
เอาไปเช็ดสิ มันเปื้อนหมดแล้วนะ
ไม่ใช่เขาให้กอหญ้าโอ้ยประเด็นคือ เขามีลายเซ็นด้วยเฮ้ย <sighs> ต้องไปซักก่อนนะจ๊ะ ประเด็นคือมันไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้าไก่กาเธอ มันเป็นผ้าเช็ดหน้าที่ผืนใหญ่มากนี่นะให้ดู นี่ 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 คลุมทั้งตัวได้เลยเนี่ย คลุมทั้งตัวเราได้เลยเนี่ย บอกเลยว่ามันมีลวดลายที่สวยงาม เป็นลวดลายผ้านี่เห็นป่ะ มันจะเป็นแบบลายแถบ สวย เนื้อผ้าดีด้วย เนื้อผ้าไม่ได้ไก่กาเลย ผ้าเช็ดหน้า โอ้ยต้องซักก่อนเนาะ แล้วก็หัวมุมก็จะเป็น ปักสลักรายชื่อ เป็นรุ่นพี่เรนนะครับ แฟนๆ F4 อ่ะ ต้องไม่พลาด และใครที่เป็นแฟนคลับพี่เรนอาจจะต้องซื้อกันเหมือนกับเราแน่ๆ อาจจะกรี๊ดกราดด้วยซ้ำ ก็แบบว่า แต่ล่าสุดเราสั่งไป ถ้าใครเห็นคลิป TikTok
ในที่สุดก็มีวันนี้ <laughs> คือเราจะได้กินคุกกี้แล้วทุกคนก็คือล่าสุดเขาออก สินค้าตัวใหม่อีกแล้วเอาจริง merchandise คือ merchandise ของ GMM นี่คือแบบเลิศปังมากขายของเก่งที่สุดยกนิ้วให้เลย คือไทม์คุกกี้แล้วทุกคนก็ถ้าใครได้ดู reaction เราอะจะเห็นว่าเราเป็นห่วงคุกกี้มากแล้วแบบว่าเฮ้ยเขาขายอะ ไม่รอเลยเดี๋ยวสั่งซื้อเลยจ้าเฮ้ยรอลุ้นกับเราหน่อยนะว่า สั่งออกมาแล้วรสชาติจะเป็นไงเดี๋ยวรีวิวอีกที ถ้าใครอยากรู้ว่ารสชาติเป็นไงก็คอมเมนต์มาแบบมาติดตามหน่อยนะว่าเฮ้ยรอดูอะไรอย่างเงี้ยอยู่เดี๋ยวเราจะได้ทำคลิปรีวิวให้ก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับทุกช่องทางเลยก็บอกเลยว่าพอเราเห็นว่ามันเปิดขายคุกกี้โอ้สั่งเลยจ้า แล้วถ้าใครได้ดูตอนที่แล้วก็จะแบบเป็นห่วงคุกกี้มากเพราะว่าโอ้ยมันเป็นอาหารนะเธอ ไม่แล้วของเอาคุกกี้ออกไปก่อนเอาคุกกี้ออกไป นี่ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวผ้าเช็ดหน้า ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ อุ้ยประเด็นคือชอบแพคเกจจิ้งอ่ะเนี่ยดีมากบอกเลยไปละบ๊ายบาย